จ้าพี่น้องมาจากเก็บเห็ดแล้วก็มาเข้าสวน พากันมาเข้าสวนเก็บผัก ไปอ้อมไปแกงจ้า มีตะไคร้ตะไคร้ก็งามงาม ผักเกษตรก็ใหญ่แล้ว ผักบัวก็มีจ้า ผักบุ้งผักบัวก็มีพอได้กินนี่แหละจ้า บ่หลายปานใดเอาหัวหัวมันมาจากบ้านเฮาเลยมาปลูกก็พอได้กิน มีผักสะระแหน่มีผักแป้น มีผักบุ้ง ผักบุ้งก็กล้าไว้กับว่าท่านใหญ่หรอกจ้าแต่ว่าสิเอาปุ๋ยหยังมาใส่มันบ่คือบ้านเฮาเนาะ บ้านนี้อันภาษาบ่ออกบ่รู้ว่าสิเอาปุ๋ยใดมาใส่ มันจังสิงาม จักสิเอาหยังมาใส่เนาะจ้าเนาะ
อันนี้มันหยัง
ผักเกษตรกะ ใหญ่เหรอจ้า บ่เคยได้กินหมากดอกเพราะว่ากินยอดมันเบิด เกิดยอดมาบ่ได้ข้อยก็เด็ดกินยันเบิดมันก็เลยบ่ได้เกิดหมากจักเที่ย อืม เบิ่งแน่แตกยอดมานี่โอ้ยค่าค่าข้อมือนี่ข้อยกินอย่างเดียว อืมเดี๋ยวข้อยก็กิน กับ ตำบักหุ่งแน่ บองปลาแดกแน่ จ้า กินอันไหนก็แซ่บเบิด มาอยู่ไกลๆจังซี่มีหยังก็กิน แซ่บทุกอย่าง
สะแหน่เพิ่นงามๆพี่น้อง
ผักสะระแหน่ก็งาม
นี่ผักแป้นก็งามพี่น้องมึงดู
ผักสะระแหน่ก็พอได้ไปกินกับแหนมจ้าเปิดร้านอาหารก็ได้เอาไปให้ลูกค้ากินกับอันแหนม
อืม อืม อืม
กับหยังก็ขายในจ้าบ่ได้ซื้อปานใด อือเพราะว่าเจ้าของปลูกไว้ ผักแป้นก็บ่เคยใหญ่ดอกจ้าแต่ว่าต้นน้อยๆนึงมันก็เกิดดอกหลายแท้
มันแก่แล้วต้องรอเอาไหนมันไปวานไหนเป็นวานมันกับแพรพี่น้องนี่ผัก
มันก็เกิดดอกไปจ้าแต่ว่าสถานที่มันก็บ่ใหญ่เนาะจ้านะก็มีแค่นี้ล่ะสวนผัก
ผัก อืม อืม
ก็ปลูกพอได้อยู่ได้กินล่ะจ้า พอบ่ได้ซื้อเพิ่นซื้อเพิ่นมันก็แพงเจ้าของปลูกไว้พอได้กิน อืม หมู่มาหาก็บอกหมู่เจ็บไปกินแน่ เนาะจ้าเนาะผู้ใดอยากได้ผักไปกินก็แวะมาเอาเด้อจ้าเด้อ เอามาเอาไปกินซ้อยกัน อืม เอาไปกินซ้อยกันจ้าพี่น้องเอาไปกินซ้อยกัน
มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากกินผักบ้านยายดอกไม้เด้อค่ะเด้อยายสิริพรเป็นคนถ่ายวิดีโอให้เด้อค่ะเด้อมือใหม่หัดขับยังถ่ายวิดีโอไม่เป็นนะคะต้องมีผู้ช่วย <laughs> ประกาศเสียดเพิ่นนะพี่น้อง
อันนี้สิแม่นยอดอัน
นะคะ ผักปังต้นเมีย
ยอด เอาบ่เอาบ่
ผักปังต้นน่ะเธอเธอไปดึงมันเฮียง
เอาจักแล้วข้อยก็บ่รู้แล้วเนาะข้อยไปดึงถามมันสิปงบ่ล่ะบัดนี้ยาย
โอ้ยเนาะ โอ้ไปดึงผักปังถิ่มพี่น้องเอ้ย
บ้า เอามาแม่นบ่ยายจก
เอ้ยวิผักปังต้นนั่น
เอามาหลายแนวแท้
เออ
แม่งนี่เกิดบ่ล่ะ
เออเอาเอาเอาลาพี่น้องสไปได้สองนาทีกว่าแล้วสามนาทีแล้วเอา
สวัสดีจ้าเออจักหน่อยจ้า
จะได้จบคลิป เอาฝากได้ไหมฝากช่องได้ไหม
ฝากติดตามไว้ด้วยจ้าเด้อ
ช่องไผ่
ช่องยายดอกไม้พลัดถิ่นจ้า
เออเอาเอา
จ้า
เอาพี่น้องสันมีเลยเด้อจ้าเด้อฝากช่องใหม่น้องใหม่ในวงการ YouTube ด้วยนะคะ ยายดอกไม้พลัดถิ่นนะคะ ทุกคนเนี่ยยายสีพวนฝรั่งเศสเป็นคนถ่ายวิดีโอให้เด้อค่ะเด้อโอเค เจอกันในวิดีโอหน้านะคะ ฝากติดตามช่องน้อยๆด้วยนะคะ น้องใหม่ในวงการนะคะ ทุกคน เอาไป
จ้าหวัดดีจ้าฮอดเวลาไปเฮ็ดกับข้าวแล้วนะจ้าหวัดดีจ้า
หวัดดีจ้า